เผยรายชื่อ สิบสี่ นักตบทีมชาติไทย ลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบเอ็ด เช็คโปรแกรม สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดกาฟิลบิวตี้เช่นเคยนะครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลชาย ที่จะเข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งโดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง สรนันท์ น่วมพารา สอง ชัยพิพัฒน์ บัวเกต สาม จักรพงษ์ทองกลาง สี่ มนตรีพ่วงฤทธิ์ ห้า อนุชพรหมจันทร์ หก วุฒิพรอยู่คง เจ็ด จิรพัฒน์บุญคา แปด กิตติทัศน์นุวัฒดี เก้า อัศนพันธ์จันทจร สิบ อดิพงษ์ผลพินโย สิบเอ็ด ธนทัศน์ทวีรัตน์ สิบสอง เกริกพงษ์เพ็ญสุข สิบสาม เอกวีบางศรี และ สิบสี่ ยศพลวัฒนะนะครับ ซึ่งผู้จัดการทีมนะครับ สรัญจารวัฒน์นะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนพันอากาศเอกทิติรัตน์กาดอุดมนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ณ เมืองจิบะ ประเทศญี่ปุ่น โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับอิหร่าน ปากีสถาน และฮ่องกงนะครับ ในนัดแรกจะลงสนามพบกับปากีสถานในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกานะครับ ซึ่งชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง พี พี ที วี ทีมชาติไทยจะออกเดินทางกันในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยสายการบิน Japan Airlines เที่ยวบินที่ เจ แอล เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ เวลาเที่ยงคืน ยี่สิบห้า นาที และเดินทางกลับในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสายการบิน Japan Airlines เที่ยวบินที่ เจ แอล เจ็ดศูนย์เจ็ด เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับ ครับ ก็ถือว่ามีนักตบหน้าใหม่หลายๆคนนะครับ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลสนใจและอยากจะติดตามในรายการนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ